السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين.
เดี๋ยวจะนับบรรทัดนับแต่บน หนึ่ง สอง สาม นับแต่บน
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما برهان وجوب اتصافه تعالى بالقدرة والإرادة والعلم والحياة، فلأنه لو انتفى شيء منها لما وجد شيء من الحوادث.
มาแล้ว เนี่ย เวลาเราสอนความจริงเนี่ยนะ ลัทธิวะฮาบียะห์ ละนะตุลลอฮ์เนี่ย มันไม่พอใจ อุบาทว์ชาติชั่วเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยให้มีอันเป็นไปในเร็ววัน คนอย่างนั้นน่ะ ตายเร็วยิ่งดี บาปจะได้หยุดเท่านั้น ชั่ว ชั่วด้วยยางดยาว ชั่วด้วยสรบานใหญ่นะ เนี่ย พอเอ่ยคำว่าลัทธิวะฮาบี วะฮาบียะห์ ละนะตุลลอฮ์ พี่น้องอย่าไว้ใจ ถ้าพี่น้องไว้ใจลูกเมีย มันเอาลูกเมียของพี่น้องทำเป็นลูกเมียของมัน ที่ผมเคยเจอ ที่ผมเลยผมกล้าพูด แต่หลายคนอุปนิสัยสันดานแบบนี้ ถ้าไว้ใจเรื่องเงิน เงินของท่านมันเอาเป็นของเขาแน่นอน ลัทธินี้ลัทธิละนะตุลลอฮ์ อยู่ตรงไหนมันสร้างแต่ความปั่นป่วนตรงนั้น คืนนี้เราอ่านยาซีนคืนวันศุกร์ ขอให้อัลลอฮ์ละนะโดยเร็วบนหัวลัทธินี้ พี่น้องอย่าลืมนะ เรียนเสร็จ ขอให้ทุกคนอ่านยาซีน และก็เนียต เวลาอ่านถึงที่มุบีน เนียตตรงนั้นแหละ ให้อัลลอฮ์ลงความหายนะบนคนที่กลั่นแกล้งเรา และบนหัวหน้าลัทธิชาติชั่วเนี่ย ให้เกิดขึ้นในเร็ววัน ความชิบหายวายป่วงบนหัวพวกมัน ให้ลงบาลออย่างเร็ว ชั่วนี่ วิชาการชุ่ยๆ สู้เพื่อนไม่ได้แกล้ง ชัด นั่นแหละที่ผมบอกนะ เอาเมียเพื่อนไปนิกะห์มาเล นั่นแหละลัทธิวะฮาบี ข้าวในงานเมาลิดกินไม่ได้ แต่เทคโนโลยีนะ เราตามถึงบ้านแน่นอน เราเอาเรื่องเด็ดขาด แต่สักวันหนึ่งอัลลอฮ์คงจะให้เรารู้ เราเอาเรื่องแน่นอน ต่อจะผ่านไปอีกกี่ปี เราเอาเรื่องเด็ดขาด พี่น้องดูนะครับ Dan adapun dalil wajib bersifat Allah Ta'ala dengan kudrat. ส่วนหลักฐานวาญิบที่อัลลอฮ์ตะอาลามีคุณสมบัติด้วยคุณสมบัติกุดเราะห์ Dan iradat และวาญิบ หลักฐานที่วาญิบอัลลอฮ์ตะอาลามีคุณสมบัติอิรอดะห์ ดาลีลตรงนี้คือดาลีลอักลี ดาลีลด้านสติปัญญา สายของเราอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่เรียนดาลีลอักลี ที่เรียนฮุกุมอากาล ถ้าสายวะฮาบียะห์ มุญัสซิมะห์ ดอลาละห์ ละนะตุลลอฮ์ ตายในสภาพไม่รู้จักฮุกุมอากาล ตายในสภาพไม่มีมะริฟัต ต่อจะจบด็อกเตอร์กี่สถาบัน ก็ตายในสภาพเร่ออยู่ตรงนั้นแหละ และสันดาน สันดานเดียวกับยะฮูดีเลย ความจริงสู้เพื่อนไม่ได้ แทงหลัง แกล้งหลัง นี่คือความชั่วของลัทธินี้ เวลาพูดอุมมะตันวาฮิดะห์ ปะมึงอุมมะตันวาฮิดะห์ อยู่ตรงไหนแตกตรงนั้น ชั่วนี่ เหมือนยะฮูดีละนะตุลลอฮ์ มันอ้างคุณธรรมทั้งที่มันแลตรงผลประโยชน์อย่างเดียว เราไม่ยอมเด็ดขาด ทุกกรณีกับพวกลัทธินี้เราไม่ยอมเด็ดขาด เลยงานไหนตรงไหน ถ้าเขาเชิญลัทธินี้พี่น้องอย่าไปร่วมเด็ดขาด ถึงไม่เชิญลัทธินี้โดยตรง แต่เชิญอีแอบ พี่น้องอย่าไปร่วม เงินที่พี่น้องหาเสียไปบาทครึ่งบาท ร้อยครึ่งร้อย มันไม่ได้ประโยชน์อะไร ดีไม่ดีจะกลายเป็นบาปญาริยะห์ด้วยซ้ำไป อันตรายนะครับ เราเพิกเฉยมานานกับพวกนี้ มันเอิดมานาน หนทางที่จะทำบุญยังมีอีกเยอะแยะ พี่น้องไม่ต้องไปกลัว หลักฐานด้านสติปัญญา ที่พระองค์อัลลอฮ์มีคุณสมบัติกอดรัตและอิรอดะฮ์และอิลมุและฮายาต หลักฐานอักลีนะครับ Maka kerana bahawasanya และแล้วด้วยแท้จริง Jikalau ternafi sesuatu daripadanya ถ้าไม่มี คำว่า ternafi ไม่มี เสียหาย daripadanya สักหนึ่ง sifat, sesuatu daripadanya หมายถึง sesifat daripadanya สักหนึ่ง sifat daripadanya daripada kodrat หรืออิรอดะห์หรืออิลมุหรือฮายาตก็ตาม Nescaya tiada diperoleh sesuatu ย่อมจะไม่เกิด sesuatu สิ่งหนึ่ง daripada segala yang baru ย่อมจะไม่มี จะไม่เกิด จะไม่ผุดขึ้นมา สักหนึ่งเดียวในบรรดาสิ่งที่เป็นของบะฮรู ต้นไม้ใบหญ้าสักต้นก็เกิดไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่สิฟัตที่ว่า ไม่ว่ากอดรัตหรืออิรอดะห์หรืออิลมุหรือฮายาตก็ตาม ไม่มีกอดรัตจะสร้างยังไง ไม่มีอิรอดะห์ ไม่ได้ลิขิตจะสร้างยังไง ไม่มีอิลมุ ไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับต้นหญ้าจะสร้างยังไง ไม่มีฮายาต กอดรัตจะทำได้ อิรอดะห์จะลิขิตได้ อิลมุจะรู้ได้ยังไง เมื่อฮายาตไม่มี ฉะนั้นหลักฐานที่ชี้ชัดด้านสติปัญญาบ่งบอกชัดเจนว่า วาญิบเด็ดขาดที่พระองค์อัลลอฮ์จะต้องมีทั้งกอดรัต อิรอดะห์ อิลมุ และก็ฮายาต Artinya, arti ที่จะขยี้อธิบายอีกทีหนึ่งจากคำแปลที่ว่า dan adapun dalil wajib bersifat เมื่อกี้เนี่ย Telah terdahulu memberi bekas kodrat Allah Ta'ala ได้ผ่านพ้น memberi bekas kodrat Allah Ta'ala ได้สร้างผลงานด้วยกอดรัตอัลลอฮฺตะอาลา ได้ผ่านพ้นหลักฐานชี้ชัดว่ากอดรัตอัลลอฮ์นั้น ทรงสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั้น Terhenti iyo kodrat pada akal. Terhenti pada akal ก็คือตามหลักมะกูลอากาล ตามหลักความคิดที่ชัดเจน นั่นก็ว่าตามหลักมะกูลอากาล Atas iradatnyo, terhenti เกี่ยวโยงกับอิรอดะห์ หมายถึง iradatnyo อิรอดะห์อัลลอฮ์ หมายถึงยังไง หมายถึงได้ผ่านหลักฐานชัดเจนว่า ที่กอดรัตสร้างนู่นสร้างนี้ สามารถสร้างนู่นสร้างนี้ ด้วยการเกี่ยวโยงกับอิรอดะห์ของอัลลอฮ์ ได้ลิขิตมาตั้งแต่เดิม ว่าสิ่งนั้นสีอะไรขนาดไหน เล็กใหญ่บางหนา สูงต่ำจุดใด เข้าใจนะครับ นั่นคือหลักมะกูลอากาล ส่วนในหลักฮะกีกอต อัลลอฮ์รู้ อัลลอฮ์สร้าง อัลลอฮ์ลิขิต อัลลอฮ์ทั้งนั้นแหละ เข้าใจนะครับ Dan bahawasanya iradatnya itu, และแล้วแท้จริง iradatnya อิรอดะห์อัลลอฮ์นั้น terhenti memberi bekas atas ilmu เกี่ยวโยงกับการสร้างผลงาน Memberi bekas ตรงนี้หมายถึง menentu สร้างผลงานตรงนี้ก็คือผลงานอิรอดะห์ ก็คือลิขิต Atas ilmu เกี่ยวโยงบนอิลมุ เกี่ยวโยงกับ sifat ilmu หมายถึงยังไง หมายถึงอิรอดะห์ลิขิตสิ่งนู้นหนาบาง เล็กใหญ่สูงต่ำจุดใดของโลก จะต้องมีความรู้ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องแล้วไปลิขิต ไม่ใช่ ฉะนั้น เมื่อมีอิรอดะห์เกี่ยวโยงเด็ดขาดกับอิลมุ ถ้าไม่มีอิลมุ อิรอดะห์จะลิขิตยังไง จะลิขิตแพะสักตัว ไม่รู้เลยแพะยังไงอะ มีขาไหมอะ มีขนไหมอะ ไม่มีอิลมุนี่ เลยการลิขิตนั้น อิบารัตบอกชัดเจนว่า terhenti memberi bekas atas ilmu.
นี่คือหลักคิดตามมะกุลอากาล Kerana bahawasanya ด้วยสาเหตุแท้จริง Iradat itu iradat นั้น mengqasadkan kepada menentukan mungkin. Mengqasadkan หมายถึงเป้าหมาย กับการไปลิขิตมุมกิน นั่นคือตะลุกของอิรอดะห์ ลิขิต ไม่ได้สร้างลิขิต เข้าใจนะครับ ลิขิตนาย ก รูปร่างหน้าตาผิวพรรณสูงต่ำ เส้นผม ทุกอย่างถูกลิขิต ลิขิตช้างตัวขนาดไหน หางยาวกี่เส้น หางยาวขนาดไหน ขนกี่เส้น ทุกอย่างถูกลิขิต นั่นคือมุรอดด้วยคำว่า kerana bahawasanya kelima, iradat itu mengqasadkan kepada menentukan mungkin. Dengan setengoh barang yang harus atasnya, atas mungkin. Menentu mungkin นั้นกับส่วนหนึ่งสิ่งที่ harus บน mungkin หมายถึงยังไง หมายถึงถ้าลิขิต mungkin นั้น เล็กก็ไม่ลิขิตใหญ่ ลิขิตขาวก็ไม่ลิขิตดำ ลิขิตนิ่งก็ไม่ลิขิตเคลื่อนไหว ที่เราเรียกสั้นๆ อีกคำหนึ่งว่า mumkin mutaqabilat Mumkin ตรงกันข้ามนะ mumkin mutaqabilat ลิขิตฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ลิขิต ทั้งที่ฝั่งนี้ก็ mumkin เหมือนกัน เข้าใจนะครับ จะลิขิตในสิ่งที่เป็นคู่กรณีพร้อมกันที่ไม่สามารถรวมกันได้เวลาเดียวกัน เขาไม่ลิขิตแบบนั้น อัลลอฮ์ไม่ได้ลิขิตแบบนั้น ลิขิตว่าก้อนหินในเวลา 8 โมงเช้าเป๊ะ ทั้งนิ่งทั้งเคลื่อนไหว ไม่ได้ลิขิตแบบนั้น ถ้าลิขิตนิ่งก็ไม่ลิขิตเคลื่อนไหว เข้าใจนะครับ นั่นมุรอดที่มุศอนเนฟว่า dengan setengoh barang yang harus atasnya, atas mungkin. วะฮาบีมึงฟังมั่งนะ มึงบอกนายด็อกมึงมาสอนอุซูลมั่ง ฮะ บอกนายด็อก jahil murakkab สอนอุซูลมั่ง บอกให้ชาวบ้านมีมะริฟัตมั่ง อย่ามาสอนแบบหลอกๆ อย่างกับผีแบบนั้นนะ สอนชาวบ้านอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์ เท้าของพระองค์อยู่ในนรก ชาติชั่วจริงๆ เอาความรู้จากไหน ไปเรียนจากไหน เนี่ยพอเพื่อนพูดแล้วโกรธ แล้วเที่ยวแกล้งเพื่อน แน่จริงพูดต่อหน้า พูดจัดเวทีเลย เรียกนายด็อกมึงนั่นแหละ นายด็อกนายมั่วนั่นแหละ ชาติมั่วไม่เข้าเรื่องนี่ นึกว่าผมกลัวพอจบด็อกเตอร์นี่นึกว่ากลัวนะนึกว่าจารย์เลยความรู้เท่านั้นนะ เอ้ยนายดู หลอกชาวบ้านไม่รู้อิโนอิเนได้ หลอกชาวบ้านที่ไม่เคยสัมผัสศาสนาไม่เคยเรียนศาสนา بسرعة في الدنيا بذنوبهم يا الله إني مظلوم وأهلي مظلومين وتلاميذي مظلومين الظالمين والساحرين والوهابيين لعنة الله وأهلك وأهلك أهلك أهلك وهابيين لعنة الله وأهلك وأهلك وهابيين لعنة الله وأهلك أهلك أهلك وهابيين لعنة الله بسرعة في الدنيا أهلك على الوهابية لعنة الله بسرعة وأبدا يا الله أهلك على الوهابية لعنة الله بسرعة وأبدا إنك أنت القهار وإنك أنت الجبار وإنك على كل شيء قدير وإنك مجيب دعوة المظلوم كما قال رسولك وصدق رسولك محمد صلى الله عليه وسلم آمين يا رب العالمين เดี๋ยวคืนนี้สอนเรียนเสร็จนะครับ อ่านยาซีน ให้อัลลอฮ์ ลงบาลาบนหัวคนที่แกล้ง รวมถึงนายด็อกแดกตัวชั่วที่นำพาลัทธินี้จนสังคมปั่นป่วนและละหมาดฮะญัดด้วย เอามาดิ และทีนี้มันแกล้งมันหาว่ากากของเรามันว่าเรากากเรากากอ่ะ ว่าเราหลอนนั่นความชั่วของลัทธินี้ ไม่เจอตัวจริงก็เหยียบปากเอาไว้ให้แหละแล้วว่าไม่เข้าเรื่องนะ ตัวเองนะทำเพื่อนพอเพื่อนว่ามาว่า วันเด็กของเรากากดู ชั่วจริงๆตั้งแต่เกิดมาอายุปูนนี้เราไม่เคยเจอลัทธิชั่วกว่าลัทธิวะฮาบีเราไม่เคยเจอ ชั่วจริงๆลัทธินี้ เลยลูกศิษย์ผมทุกคนถ้าใครไปให้ความสนับสนุนลัทธิวะฮาบีผมตัดในความเป็นลูกศิษย์ผมไม่เอา นั่นจำให้ดีนะ เป็นลูกศิษย์ผมแล้วเนี่ยเรียนให้ดีเรียนให้ชัดอย่าให้การสนับสนุนลัทธิวะฮาบีละนะตุลลอฮ์เด็ดขาด เนี่ยตั้งแต่ในดอกแดกกลับมาเอาลัทธิชั่วมาเผยแพร่นี่ทะเลาะกันหมดชาวบ้าน Dan qasad itu disyaratkan dengan ilmu. และ กอซาด กอซาดตรงนี้หมายถึง menentu มีเงื่อนไขด้วยอิลมู ถ้าไม่มีความรู้จะลิขิตได้ยังไง Dan bersifat kodrat dan iradat และมีคุณสมบัติกอดรัตและก็อิรอดัต Itu tiap-tiap satu daripadanya, ทุกๆ หนึ่ง daripadanya daripada kodrat iradat นะ terhenti daripadanya, daripada ilmu, kodrat, iradat นั้น terhenti iyo, iyo tiap-tiap satu. เกี่ยวโยง iyo, iyo tiap-tiap satu ทุกๆ หนึ่งคุณลักษณะในสามเมื่อกี้ที่ว่า ilmu, kodrat และก็อิรอดัตนะ เกี่ยวโยง atas bersifat dengan hayat. เกี่ยวโยงบนการมีคุณสมบัติ จะต้องมีคุณสมบัติฮายาต ถ้าไม่มีฮายาต อิลมูก็จบ ไม่มีฮายาต กอดรัตก็จบ ไม่มีฮายาต อิรอดัตก็จบ เราไม่เห็นอ่ะ เวลาโต๊ะครูเราตอนเป็นๆ อยู่ ทำนู่นทำนี่ สอนนู่นสอนนี่ พอแกเสียปั๊บ จะไปถามอะไรได้อีกอะทีนี้ อิลมูหายไปแล้ว ไม่มีแล้ว Kerana hayat itu, ด้วยสาเหตุฮายาตนั้น syarat pada sekaliannya เป็นเงื่อนไข pada sekaliannya, sekalian bersifat. การมีสิฟัตฮายาต สิฟัตฮายาตนี่แหละ เป็นsyaratที่ให้สามารถมีคุณสมบัติอื่นๆ ได้ ถ้าไม่มีฮายาต จะมีคุณสมบัติกอดรัตก็ไม่ได้ จะมีคุณสมบัติอิลมูก็ไม่ได้ จะมีคุณสมบัติอะไรๆ ก็ไม่ได้ ไม่มีฮายาต จบเลย Dan diperoleh masyrut dengan ketiadaan syarat itu mustahil. Dan diperoleh masyrut และการที่มีมัชรูต dengan ketiadaan syaratnya, syarat masyrut โดยที่ไม่มีsyarat มัชรูตมีแต่syaratไม่มี นั้น mustahil เป็นไปไม่ได้ หมายถึงยังไงครับ กอดรัตมี อัลลอฮ์สามารถนี่ อิรอดัตมี อัลลอฮ์ลิขิตนี่ แต่อัลลอฮ์ตาย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะsyaratก็คือจะต้องมีฮายาต สิฟัตอื่นๆ คือมัชรูต จะมีมัชรูตจะมีได้ จะต้องมีsyaratก็คือฮายาต เข้าใจนะครับ อัลลอฮ์จะสร้างสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ ลิขิตสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ รอบรู้สิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ อัลลอฮ์ต้องเป็น ถ้าอัลลอฮ์ตายล่ะ สามารถทำนู่นทำนี่ได้ ไม่แล้วแหละ นั่นแหละเลยอิบารัตบอกว่า Dan diperoleh masyrut dengan ketiadaan syaratnya itu mustahil. การที่มีมัชรูตโดยไม่มีชารัตเป็นไปไม่ได้ มีกอดรัต มีอิรอดัต มีอิลมู แต่ไม่มีฮายาต เป็นไปไม่ได้ สติปัญญาไม่ยอมรับ เข้าใจนะครับ และอย่าลืมนะครับ พี่น้องแชร์ให้เยอะนะครับ และคืนนี้อย่าลืมอ่านยาซีน ขอดุอาทุกวัน ให้อัลลอฮ์ขจัดลัทธิวะฮาบียะห์ ละนะตุลลอฮ์ ให้พ้นจากประเทศไทย ลูกหลานของเราจะได้ไม่ต้องถูกช่วงชิงมะริฟัตจากหัวใจไป อันตรายลัทธินี้ นั่นน่ะอาจารย์รอฟิกบอกว่าเอาให้นัดนี่ มันจริงของอาจารย์รอฟิก สันดานมันชั่วนี่ ไม่งั้นมันไม่เอาเลย คนญาเฮแซ็งๆ เรียนสามัญ มันไปสอน ให้ไปสอนศาสนาลัทธิมัน อีแล้วนะ และคนของเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็เสือก เอาไปเอาคนเรียนสามัญมาสอนชาวบ้าน มั่วหมดไอ้ทีนี้ พอพูดผิดฮุกกลมเพี้ยน ไอ้คนเชิญมันไม่ได้ไปชี้แจงที่ ไอ้เรานี่แหละต้องไปชี้แจงให้ ชาติน่าเอ็นดู ครั้งต่อไป Maka tiap-tiap diperoleh sesuatu yang baru, barang yang baru adalah terhenti atau bersifat dengan yang baru. ค่อยมาต่อกันนะครับ นี่แหละครับเป็นสาเหตุที่บรรดาโต๊ะครูปอเนาะไม่ตอบรับและก็ด่าแช่งลัทธิเหล่านี้ แม้กระทั่งลัทธิเหล่านี้เชือดไก่โต๊ะครูปอเนาะฮุกกลมฮารามทุกคนที่จะกิน ฮารามกินนะครับ ไก่วัวควายนะเป็นบังไก่หมดนะ อย่าไปกินนะ สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจ ประทานตะฮกีก และประทานความชะญาอะห์ ความกล้า แก่ผู้เรียนทุกคนที่จะยืนหยัดบนความถูกต้อง และพระองค์ปกป้องจากสิ่งเลวร้ายต่างๆ وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله أعلم.